สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องการเทียบศักราชในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็เพื่อเด็กๆจะได้บอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยใช้ปีหรือศักราชได้นะคะ แล้วก็เทียบศักราชในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันได้ถูกต้อง เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็เป็นเรื่องที่มาของศักราชที่ปรากฏในปฏิทินนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว แล้วก็ต่อด้วยเรื่องการเทียบศักราชที่สำคัญนะคะ และในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเทียบศักราชในเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะ สามารถเทียบศักราชได้แล้ว เพราะดูจากที่เด็กๆทำการบ้านทำแบบทดสอบส่งมานะคะ หลายคนสามารถตอบได้นะคะ แต่บางคนก็ยังมีตอบผิดบ้างก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มเติมกันไปนะคะสำหรับวันนี้เราจะเน้นศักราชที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะ เช่น ปีเกิดของตัวเอง ปีที่ได้รับรางวัลต่างๆ เป็นต้นนะคะ วันนี้ครู job ก็มีตัวอย่างบันทึกของแจ๋วแหววนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันชื่อแจ๋วแหวว ในชีวิตของฉันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับตัวฉัน และเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน การบันทึกเรื่องราวสำคัญต่างๆเอาไว้ ทำให้ฉันสามารถเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน และสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนและหลังได้ ฉันจะยกตัวอย่างการบันทึกเรื่องราวของฉันให้เพื่อนๆดูตามตารางที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าแจ๋วแหววบันทึกเรื่องราวอะไรไว้บ้าง อันดับแรกเลย เป็นปีเกิดของแจ๋วแหววนะคะ แล้วก็ปีที่เริ่มเรียนอนุบาล1 ปีที่ได้รับรางวัลหนูน้อยฟันสวย น้ำท่วมบ้านครั้งแรก ย้ายบ้านมากรุงเทพ แล้วก็อยู่ประถมศึกษาชั้นปีที่1 อยู่กรุงเทพได้ปีเดียว แจ๋วแหววก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านยายเหมือนเดิม แล้วก็เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2 แจ๋วแหววได้รับรางวัลเรียนดี ขณะที่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3 ปีต่อไปครอบครัวของเรามีบ้านหลังใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การจดบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำคัญสำคัญในชีวิตของแจ๋วแหววนะคะ เพื่อนๆก็ลองเริ่มจดบันทึกดูบ้างก็ดีนะคะ จะทำให้เราสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังในชีวิตของเราได้นะคะ คราวนี้เรามาลองทบทวนการเทียบศักราชโดยดูจากประวัติของแจ๋วแหววนะคะ แจ๋วแหววเกิดปีพ.ศ. 2546 ถ้าต้องการทราบว่าตรงกับคศใด จะทำยังไงดีนะ แจ๋วแหววต้องนำพ.ศ. 2546 ตั้ง ลบด้วย 543 ก็จะได้เป็นปีคศ 2003 แจ๋วแหววได้รับรางวัลเรียนดีเมื่อปีคศ 2010 แจ๋วแหววต้องการทราบว่าตรงกับพศใด แจ๋วแหววจึงนำ 543 มาบวก เอา 2010 ตั้งบวกด้วย 543 ก็จะได้ 2553 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ คุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนลองสำรวจวันเดือนปีเกิดของสมาชิกในครอบครัว แล้วก็ลองมาเทียบปีเกิดเป็นคศหรือพศ พร้อมแสดงวิธีการเทียบศักราช ว่างๆก็ลองฝึกทำดูนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่ 1 แล้วนะคะ ยังไงเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครู job ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ